เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน คลิปนี้นะคะ ก็เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อมงคลเสริมดวงนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับรอบนี้นะคะ มาดูกันที่เรื่องของดวงดาวกันก่อนเนาะนะคะ รอบนี้เนี่ยอาทิตย์นะคะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติต้องบอกแบบนี้นะคะ มีความสง่างาม มีเกียรตินะคะ โดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหรือว่าเกียรติยศชื่อเสียง ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในเอ่ออาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาที่ราศีมิถุนเนี่ยนะคะ เขามาย้ายอยู่ที่ราศีคุณเลยนะและได้ตำแหน่งดีมากๆ เขาย้ายมาจากเรือนชะตานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสื่อสาร นะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องสื่อสาร แล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เพราะว่า เอ่อ เขามาจากเรือนสหัชชะ อาทิตย์มาจากเรือนสหัชชะมาอยู่ในเรือนของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย งานการนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสื่อสารการเดินทางในระยะใกล้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ย จะค่อนข้างที่จะช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีในเรื่องธุรกิจการงานของคุณ เพราะอาทิตย์นะคะ อาทิตย์เป็นดาวที่แทนด้วยเลขหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์จะเป็นอะไรที่สดใสนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ บางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของบ้านใหม่ หรือว่ารถใหม่นะคะ มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หรือเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆ งานใหม่ หรือโอกาสทอง โอกาสใหญ่ๆอ่ะ อ่า นะคะ เป็นโอกาสใหญ่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ โอกาสใหญ่เงินก้อนใหญ่ได้เลย แต่สิ่งที่ส้มเห็นสำหรับชาวมิถุนที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากกว่าราศีอื่นๆที่จะได้เนี่ย เป็นในเรื่องรถนะ เพราะว่ามาจากเดือนสหัชชะการเดินทาง จะเป็นในเรื่องของรถ แล้วก็เป็นในเรื่องของ เอ่อ งานนะคะ ตำแหน่งงาน งานโอกาสงานใหญ่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสื่อสารนะคะ จะเป็นการสื่อสารแบบฟังพูดอ่านเขียนอะไรได้ทั้งนั้นนะ เออ แต่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารจะเด่นชัดมากที่สุดนะคะ ใครที่อาจจะรอในเรื่องของโอกาส ในเรื่องของงานอะไรต่างๆเนี่ยนะ ส้มบอกเลยว่าจะมีข่าวดีนะคะ มาจากสังคมเพื่อนฝูง มีการเชิญชวนแนะนำมาจากสังคมเพื่อนฝูง หรือว่าจากญาติพี่น้องของคุณก็ได้นะคะ จะมีโอกาสแบบนี้เข้ามาจากคนใกล้ชิด เอามาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนาะ ชาวมิถุนนะคะ ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะ ขึ้นไพ่ The Lovers นะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ขึ้นไพ่ The Lover คือมีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ คุณใช้เสน่ห์นะ อาทิตย์เข้ามาครั้งนี้นะคะ คุณใช้เสน่ห์ คือต้องบอกว่าบางทีเจ้านายเก่าก็ชวนไปทำงานด้วยนะคะ เสน่ห์ถ้ารู้จักใช้คุณจะมีโอกาสเข้ามา แต่ส้มมีความรู้สึกว่าคุณยังยึดติดกับอะไรบางอย่างนะคะ มันทำให้คุณอะไม่ค่อยเปิดอกเปิดใจทั้งๆที่มีโอกาสดีมากๆเลยอะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเทวดารักตัวคุณก็มีเสน่ห์ประจำตัวนะคะ แต่ว่าเข้าใจว่ามันอาจจะยังมีบางอย่างที่ยังไม่ได้เป็นอย่างที่ใจต้องการเนาะ เออ ขึ้นไพ่ The Hangman อะ หัวกลับด้วยนะคะ เออ มันมีบางเรื่องเนาะ หรือด้วยความที่ไพ่ผสานกันแบบนี้ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ การงานดีนะคะ การงานเนี่ยมันมีโอกาสรอคุณอยู่นะ นะคะ มันมีโอกาสรอคุณอยู่นะคะ คุณขยันทำงานแล้วมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ หลายคนรอในเรื่องของงานใหม่ อ่า อาจจะต้องรอหน่อย งานใหม่เนี่ยนะคะ อะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นในช่วงกลาง กลางเดือนกรกฎาคมจะมีโอกาสเข้ามา แต่ว่าบางคนงานดี บางคนงานดี แต่ว่าเรื่องความรักนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เออ เอา เอางานเอาเงินไว้ก่อนเนาะนะคะ บางคนเนี่ยงานดีมากๆ ใช้เสน่ห์ไปกับเรื่องงานเรื่องเงินบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ บางคนรอในเรื่องของโอกาสงานใหม่ เพราะว่าอยู่ที่เดิมขึ้นไพ่สามถ้วยหัวกลับ อยู่ที่เดิมไม่โอเคกับสิ่งแวดล้อมละ เรารู้สึกว่าเราอยากไปอยู่ในจุดใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วก็รอโอกาส เพราะฉะนั้นนะคะ โอกาสที่ชัดเจนเนี่ย ก็จะเข้ามานะคะในช่วงกลางเดือนเลยเนาะขึ้นไพ่เอ่อ Queen of Cups นะคะ เข้ามาในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ จะมีโอกาสเข้ามาจากอาจจะเป็นจากบุคคลเพศหญิงก็ได้นะอ่าต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในช่วงกลางเดือนมิถุนาเนี่ย ได้มาจากทุกเพศอะอ่าประมาณนี้นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าโอกาสที่คุณรอมานานนะคะด้วยด้วยความด้วยความอดทนน่ะด้วยความเพียรพยายามอะจะมาจากบุคคลเพศหญิงนะคะ จะได้รับการ support นะคะรวมถึงส้มมองว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะนะคะมันจะดีขึ้นในช่วงกลางเดือนกรกฎาเลยนะคะเอามาดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ อาทิตย์เข้ามาคราวนี้ มาจากโชคลาภมีพอประมาณนะนะคะเอาเพลาๆนะคะ มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ จะเป็นคนที่คุณคุณอาจจะกำลังเอ่อคอยดูคอยดูแลเขาอยู่หรือสนใจเขาอยู่อะประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ หรือว่าเลขที่บ้านหรือว่าเป็นเลขทะเบียนรถก็ได้นะคะ เลขนำโชคนะคะได้สามหนึ่งนะคะสามหนึ่งขอบคุณมากนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะ ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านนะคะ มีหน้าที่การงานนะคะสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็มีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนะอ่าเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงวดกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไวมีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญเกิด